สวัสดีค่ะนักเรียนแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญานีเอี่ยมเมตตา ชื่อเล่นชื่อกอข้าวค่ะ อายุ 10 ปีนะคะ ปัจจุบันนะคะก็เป็นนักเรียนร้องของ Studio Trainee ค่ะ ก็เรียนกับครูดาวนะคะ
น้องกอข้าวคะแล้ววันนี้ค่ะเป็นวันหยุดนะคะ แล้ววันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
ก็มาเรียนร้องเพลงนะคะ ถึงแม้จะเป็นวันหยุดนะคะ ก็อยากมาเรียนกับครูดาวมากๆเลยค่ะ สนุกมากเลยนะคะ
แล้วที่ว่าสนุกเนี่ยค่ะ สนุกยังไงล่ะคะ
ครูดาวนะคะก็เป็นคนที่เป็นกันเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใจดีค่ะ แล้วก็สอนตลกด้วยค่ะ สนุกมากๆเลย
แล้วทำไมน้องกอข้าวถึงชอบร้องเพลงคะ
ก็เพราะว่าหนูนะคะก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงค่ะ แล้วหนูก็ชอบเล่นเกมด้วยนะคะ แล้วก็ในแต่ละเกมเนี่ยนะคะ ก็มีเพลงหลายแบบเลยค่ะ แล้วนะคะหนูก็อยากร้องเพลงพวกนั้นมากๆเลยค่ะ
น้องกอข้าวคะ หลังจากที่มาเรียนร้องเพลงแล้วค่ะ นอกจากสนุกแล้วเนี่ยยังได้อะไรอีกล่ะคะ
ควบกล้ำรอเรือลอลิงค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยค่ะหนูเป็นคนที่ควบกล้ำรอเรือลอลิงไม่ชัดเลยนะคะ แต่ว่าพอได้มาเรียนเนี่ยค่ะ ก็ได้ฝึกการควบกล้ำรอเรือลอลิงไปด้วยนะคะ ก็ทำให้ตอนนี้นะคะ ควบกล้ำรอเรือลอลิงชัดมากขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าการร้องเพลงเนี่ยนะคะ มีอักขระภาษาไทยเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยต้องฝึกด้วยค่ะ
น้องกอข้าวคะ แล้วหลังจากที่เรียนมาเนี่ยค่ะไอ้อักขระเนี่ยค่ะ ในดนตรีเนี่ย น้องกอข้าวเอาไปใช้ประโยชน์อะไรอีกล่ะคะ
ก็ด้านการร้องเพลงนะคะ ส่วนเพลงที่ร้องมาล่าสุดนะคะ แล้วก็เพิ่งไปอัดมาเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพลงอยู่ในโลกเธอค่ะ เป็นเพลงของดิสนีย์นะคะ เรื่อง Little Mermaid ค่ะ เพลงนี้นะคะก็ยากมากๆเลยค่ะ มีอักขระรอเรือลอลิง ควบกล้ำเพียบไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าก็ทำได้นะคะ
น้องกอข้าวคะ ที่บอกว่าอยู่ในโลกเธอเนี่ยยากค่ะ ลองสาธิตให้ฟังสักหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เมื่อเธอลองมองของพวกนี้ สิ่งที่ดีมีทุกอย่างเลยจริงๆ อาจดูเหมือนฉันมีทุกสิ่ง มีจนพร้อม ครบเกินใคร มีคำว่าครบ มีคำว่าใคร แล้วก็มีคำว่าดีๆ ยกตัวอย่างพวกนี้นะคะ ก็คือต้องออกให้ชัดเจนเลยนะคะ
สุดท้ายนี้ค่ะน้องกอข้าวอยากให้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่อยากเรียนร้องเพลงหน่อยค่ะ
ก็คือถ้าอยากจะเรียนร้องเพลงนะคะ ก็สู้เลยนะคะ สู้ให้เต็มที่เลยค่ะ ถึงมันจะยากนะคะ ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะ แล้วก็สู้ต่อไปค่ะ หนูเชียร์เป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบาย
อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะยนยิน คนเต้นรำอย่างไรเนาะเดินเคลียร์คลอบนสอง เรียกอะไรนะ อ๋อ เท้าไงล่ะ สะบัดคลีบคงไม่ไกลเกินว่า ควรจะมีขาไว้โดดอย่างคนเขา เดินตัวเบาบนพื้น คำว่าอะไรนะ ถนน ที่คนเดินหานวิ่งพลันกันไป สุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบน เที่ยวพลันเดินเล่น ขอเป็นเช่นคน อยู่บนโลกงาม